คดีนี้ไปดูการมีรักซับซ้อนซ่อนเงื่อน จบยังไงต้องดู
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ผู้ชายกับผู้หญิงแฟนกันจีบกันมานานแล้ว
สองคนนี้คุยกันทางไลน์ เห็นหน้าเห็นตากันมาสักพักแล้วครับแต่ยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆกันเลยนี่ชายหนุ่มก็มานัดแล้วครับ
ตัวเองกินข้าวกันเปล่า
กินข้าวเหรอ ก็ได้ แต่ว่าเขายังกลัวๆอยู่อ่ะ ขอพาน้องสาวไปด้วยได้ไหมอ่ะ
น้องสาวเหรอ ไปกันแค่สองคนไม่ได้เหรอ
เขายังเขินอยู่อ่ะ ขอพาน้องสาวไปด้วยนะ นะ นะนะนะ
อ่าได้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 จ้ะจ้ะจ้ะ
โอเคนัดแล้วจะได้เจอหน้ากันแล้วครับพอถึงวันนัดครับ
สวัสดีจ้าอ้าวไหนว่าจะชวนน้องสาวมาด้วย
นั่นไงน้องสาวมาพอดีเลย
เอานั่นเจอแล้วเจอครั้งแรกเลยเนี่ย
ฮะ
เอาเฮ้ยโอ้มาเต็มเลย
โอ้โหอ๋ออ๋อ
อ้าวเฮ้ยโต๊ะไม่พอนี่เฮ้ยบอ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 ย
เฮ้ย ยังไง
ต่อโต๊ะต่อโต๊ะโต๊ะไม่พอต่อโต๊ะอ้าวลุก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 
เอานั่นถึงก็ต้องต่อโต๊ะเลยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยพระช่วยมากันทั้งหมู่บ้านเลย
โอ้
ต่อโต๊ะต่อโต๊ะโต๊ะไม่พอต่อโต๊ะอ้าวลุกลุก
โอ้โหอะไรกัน
เฮ้ย
โอ้โหดูโอ้สลอนเลย
อะไรกันเนี่ย
เอาก็เนี่ยน้องสาว
ฮะ
นี่แฟนของน้องสาวแล้วนี่ก็เพื่อนของแฟน
ฮะ
เฮ้ย
น้องสาว นี่ก็แฟนของเพื่อนของเพื่อนน้องสาว
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วนั่นน่ะก็เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนน้องสาว
โอ้โห เฮ้ยมันใช่เหรอแบบเนี้ย
บอยบอยบอยขอเมนูหน่อยครับ
เฮ้ย มันสั่งแล้ว เมนูมาโอ้โหลุม
ช่วยกันสั่งเลยสั่งเลย
โอ้ยกุ้ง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 
โอ้ยไอ้ปลาเก๋าปลาเก๋าโอ้ยอันนั้นมันถูกไปฉันเอาอันนี้อันนี้นี่ไงหนูจานเบ้อเร่อเลยเนี่ยกุ้งมังกร
เอากุ้งด้วยเอากุ้งด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวกุ้งมังกรด้วยนะ
โอ้โห
อันนี้ก็เอาอันนี้อันนี้นี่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 
เฮ้ยโอ้ โห
โอ้ยอยากกินอันนี้อยากกินอันนี้
เดี๋ยวเอานี่ปู
เอานี้
สั่งไม่หยุดเฮ้ยนั่นมันลุมกินกันเลยอะ
เอานี้ด้วยอันนี้ด้วย เฮ้ยน้อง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 
อ๋อจะเรียกว่าคิดตังค์แล้วใช่ไหม
เปล่าจะสั่งเพิ่มเปล่าจะสั่งเพิ่ม
มันจะเพิ่มอีก
โอ้โหสั่งขนาดนี้แล้วยังจะเพิ่มอีกเหรอ
ก็ยังไม่อิ่มกันเลย
เฮ้ยบอยบอยมานี่มานี่มานี่
อะไรสั่งให้เหรอ
ไม่สั่งเพิ่มแล้วคิดตังค์เลย
จะได้หยุดสั่งกันสักทีกุ้งหมดทะเลแล้วเนี่ย
คิดทั้งโต๊ะใช่ไหมครับ
ไม่ใช่คิดเฉพาะสองจานนี้ไม่ใช่คิดเฉพาะสองจานนี้
เอา
เฮ้ยคุณพระคิดเก่งคิดเฉพาะของเรากับแฟนเฮ้ยได้เหรอ
ไม่รู้ข้าไม่ได้สั่งเองสั่งเองก็จ่ายดิข้าไม่ได้ชวนเองมานี่
อ้าวเขาไม่ได้นัดแกไงเขาก็ไม่จ่ายไง
เฮ้ยก็ข้าไม่มีตังค์เห็นเองอาจจะเลี้ยงข้าก็เลยสั่งถ้าเป็นตังค์ข้าข้าจะสั่งขนาดนี้ทำไม
อ้าว
ข้าไม่รู้ข้าไม่ได้สั่งเองสั่งเองก็จ่ายเองสิ
เถียง
ข้าไม่มีตังค์เองจะเลี้ยงเองก็ต้องจ่าย
อ้าวเถียงอีก อ้าว
ข้าไม่จ่ายเว้ย
อ้าวเฮ้ยทำไมพูดมาหมาอย่างนี้วะ
ขึ้นแล้วขึ้น
เองสิมา
เอ้าต่อยกันแล้วครับดูสิเนี่ยเริ่มต้นด้วยรักออนไลน์สวยๆจบจะเป็นหนังฆาตกรรมซะแล้ว แต่ถ้านัดสาวแล้วมาเป็นฝูงงี้ต่อยก็ต่อยนะผมว่า เอามากันหมดเลยเอา
ผู้ชายก็ชวนผู้หญิงว่าวันนี้ไปกินข้าวกัน ผู้หญิงก็ขอพาน้องไปด้วยได้ไหมน้องสาว ผู้ชายก็ชวนไปเลย พอถึงวันจริง ๆ ขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าผู้หญิงเนี่ยชวนน้องสาวไปด้วย น้องสาวชวนแฟนไปด้วย แฟนชวนเพื่อนไปด้วย พอไปถึงวันนัดเนี่ยเต็มร้านเลย ทุกคนก็สั่งกันพอถึงเวลาเก็บเงิน ผู้ชายเนี่ยจ่ายตัวเองกับผู้หญิงแค่นั้นเนี่ยใครกินใครก็จ่ายผมไม่ได้ชวนพวกคุณผมชวนแฟนคนเดียวเกิดการทะเลาะวิวาทไม่มีใครจ่ายค่าอาหาร เจ้าของร้านก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาจัดการ
รักครั้งนี้ยังไม่เริ่มก็ร้าวแล้ว ไม่เรียกว่าสั้น เรียกว่ากุด
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลทัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องทะเลาะกันเพราะค่าอาหาร